อีกหนึ่งบทบาทท้าทายของพระเอกหนุ่มกล้ามโต สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ซึ่งมาดูอีกหนึ่งบทบาทท้าทายในการแสดงของหนุ่มจิณณ์ จิณณะในภาพยนตร์เรื่องใหม่ ซึ่งที่ถ่ายทอดเกี่ยวกับเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมของทางภาคใต้นั่นเอง นั่นก็คือการรำมโนรา ซึ่งงานนี้หนุ่มจิณณ์ จิณณะก็ต้องเข้าคลาสเรียนอย่างจริงจังและเข้มข้นจากครูของกรมศิลปากรนั่นเอง ซึ่งเรียนรู้จากท่าพื้นฐานและการเปิดตัวของท่ารำมโนรา การอ่อนช้อย การรำ และองศาการวางมือที่สวยงาม ซึ่งเรียกว่าบทบาทนี้แตกต่างจากงานแสดงของจิณณะอย่างแน่นอนที่ผ่านมา ซึ่งแฟนๆก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับจิณณ์ จิณณะด้วยนะครับผมกับภาพยนตร์เรื่องใหม่ และกับการแสดงที่ท้าทายอีกครั้งหนึ่งของจิณณ์ จิณณะนั่นเอง